สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆทุกคนนะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะโจโชก็จะมาทำการรีวิวสิ่งที่สาวๆตั้งหน้าตั้งตารอกันค่ะนะคะ มีหลายคนรอดูรีวิวเจ้าตัวนี้มากเลยนะคะ แล้วก็โชก็เอ่อจริงๆโชก็เพิ่งได้มาแหละเมื่อประมาณสองอาทิตย์กว่าๆนะคะ แต่ว่าที่รอก่อนคือยังไม่ได้ทำการรีวิวในครั้งเดียวก็คืออยากจะรอรวบรวมข้อมูลเก็บข้อมูลแล้วก็เอ่ออยากจะใช้ไปสักระยะหนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยมาเล่าให้สาวๆฟังอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะคะ ก็คือจะเป็นเจ้าตัว Clarisonic ของ Mia ทู หน้าตาอย่างนี้นะคะ ตอนที่โชว์ซื้อมาเนี่ยก็ โชว์ซื้อจากร้าน Kicks นะคะ ซึ่งเป็นร้านขายเครื่องสำอางในประเทศนอร์เวย์นะคะ ก็ ร้าน Kicks เนี่ยเขาจะมีสาขาอยู่ตามเมืองต่างๆนะคะ แต่ว่าในเมืองที่โชว์อยู่เนี่ยเขาไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีสินค้าอยู่ในหน้าร้านนะคะ ฉะนั้นโชว์ก็เลยจำเป็นจะต้องสั่งทางหน้าเว็บไซต์ของที่ร้านนะคะ ก็เขาก็ส่งไปรษณีย์มาที่บ้าน แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้โชว์ก็ได้มีการส่ง E-MAIL ไปถามเขามาว่าเขาได้มีประกันหรือเปล่า เพราะว่ามันมีเขียนอยู่ในข้างกล่องว่าเออมี ประกันสองปีนะคะ ก็เลยส่ง E-MAIL ไปถามแล้วเขาก็เลยบอกว่าทางร้านไม่ได้ประกันเจ้า Clarisonic ตัวนี้นะคะ แต่ว่าเป็นบริษัทที่นำเข้าจะจะเป็นเป็นคนประกัน ฉะนั้นเราต้องติดต่อไปที่บริษัท ที่นำนำเข้ามาขายในประเทศนอร์เวย์ก็คือเป็นบริษัทอะไรอะ L'Oreal อะไรสักอย่าง ก็อันนี้เป็นข้อมูลสำหรับสาวๆที่อยู่ทางนอร์เวย์ ถ้าเกิดว่าเครื่องมีปัญหาหรือว่าต้องการอยากจะเปลี่ยนเครื่องหรือหรือว่าซ่อมเครื่องหรืออะไรต่างๆเนี่ยต้องติดต่อไปที่บริษัทที่นำนำเข้า เจ้าตัวนี้ โดยโดยตรงนะคะ เอาละก็มาเข้าสู่ขั้นตอนของการรีวิวผลิตภัณฑ์กันเลยนะคะ ก็สำหรับเจ้าแปรง Clarisonic ตัวนี้นะคะ สาวๆหลายๆคนอาจจะยังสงสัยอยู่ว่ามันคืออะไรแล้วก็เอาไว้ใช้ทำอะไรนะคะ ก็เป็นแปรง Clarisonic ที่เอาไว้ใช้ล้างหน้าทำความสะอาดหน้านั่นเองค่ะ ก็คือเป็นการทำความสะอาดหน้าแทนการใช้มือล้างนะคะ โดยปกติเวลาเราล้างหน้าเราก็คือใช้มือล้างธรรมดา แต่ว่า ผู้ผลิตก็คือได้ผลิตเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ออกมาเพื่อช่วยทำความสะอาดผิวหน้าแทนการใช้มือ ซึ่งเขาก็ได้เคลมออกมานะคะว่าเจ้าตัวเนี้ยสามารถทำความสะอาดผิวหน้าเนี่ยได้ดีกว่าการใช้มือเนี่ยมากกว่าถึงหกเท่า ก็คือทำความสะอาดได้ ล้ำลึกกว่านั่นเองนะคะ แล้วถามว่ามันมีประโยชน์ยังไงการทำความสะอาดหน้าแบบล้ำลึกอะไรเงี้ยก็มีประโยชน์ก็คือสำหรับสาวที่แบบเออ เขาเรียก concern ก็คือแบบเป็นห่วงเรื่องสภาพผิว คือเราที่มีการแต่งหน้า คนที่มีการแต่งหน้าทุกๆวันเนี่ย คือจะต้องมีการเอา ลง makeup ลงรองพื้น ลงแป้ง blush on นู่นนี่นั่นอยู่ที่หน้าใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราทำความสะอาดหน้าไม่สะอาดเนี่ย สิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยก็จะยังตกค้างอยู่ในผิวหน้าเรา แล้วมันก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสิวอุดตัน สิวอักเสบ สิวเสี้ยน หรือ อะไรตามมาทีหลังก็ทำให้ผิวหน้าของเราเอ่อเกิดมีปัญหานะคะก็คือการล้างหน้าที่สะอาดเนี่ยก็ก็เป็น สิ่งหนึ่งนะคะที่ป้องกันไม่ให้แบบผิวหน้าเราเป็นสิวตามมาทีหลังด้วยอันนี้ก็คือถือว่าก็มีประโยชน์พอสมควรนะคะ Clarisonic ตรงนี้มีกี่ประเภทแล้วก็แต่ละประเภทนี้แตกต่างกันยังไงบ้างนะคะก็เท่าที่โชว์หาข้อมูลมาคร่าวๆนะคะก็คือทาง
แล้ว
Clarisonic เนี่ยเขาผลิตออกมาก็คือเทียบเหมือนแบบตั้งแต่หัวจดเท้าเลยก็ว่าได้นะคะก็คือมีตั้งแต่ที่เป็นเอ่อเกี่ยวกับหน้านะคะเกี่ยวกับตานะคะเกี่ยวกับเท้าแล้วก็เกี่ยวกับตัวนะคะก็คือ รุ่นที่เขามีนะคะเอาคร่าวๆกันแล้วกันเนาะโชว์จดมาเหมือนกัน ก็คือจะมีตั้งแต่เมียหนึ่ง สอง สามนะคะเอ่อก็คือตัวแปรงที่เอาไว้ทำความสะอาดผิวหน้าโดยเฉพาะนะคะก็คือจะมีสามรุ่นคือหนึ่ง สอง สามคือเมียหนึ่งเนี่ยจะเป็นเอ่อเมียที่แบบว่าเมียธรรมดาที่ <laughs> ไม่มีเลขหนึ่งนะคะก็เป็นเมียรุ่นแรกที่เขาผลิตออกมานะคะก็จะเป็นรุ่นที่ยังไม่สามารถที่จะปรับระดับได้ก็คือมีระดับความแรงอยู่แค่ระดับเดียวนะคะแล้วทางในในกล่องเวลาที่เราซื้อมาอย่างเงี้ยเนี่ยเขาก็จะไม่มี เขาเรียกว่ากล่องที่เอาใส่ลักษณะหน้าตาอย่างนี้ที่เอาไว้สำหรับเดินทางอะค่ะตัวเมียหนึ่งนี่จะไม่มีให้นะคะแล้วก็ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหัวแปลงอะไรได้ต่างๆเหมือนกันเพียงแต่ว่ามีปรับระดับความแรงไม่ได้เท่านั้นเองนะคะต่อมาก็จะเป็นเมียสองซึ่งเมียสองนี่คือน่าจะเป็นการพัฒนามาจากเมียหนึ่งเนี่ยแหละนะคะก็คือมีอะไรเพิ่มเข้ามาสำหรับเมียสองก็คือเมียสองเนี่ยจะสามารถปรับความแรงได้สองระดับนะคะก็คือเขาจะเขียนไว้ที่ข้างกล่องเลยนะคะว่าปรับความแรงได้สองระดับนะคะแล้วก็มีตัว travel case ตัวนี้ให้ก็คือมีกล่องไว้สำหรับ เดินทางฉะนั้นเวลาที่เราเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยเราก็จะได้แบบมีกล่องใส่แบบสะดวกโดยที่ไม่ต้องห่วงคือแบบ เออมันปลอดภัยกว่านะคะเวลาที่เราเดินทางอะไรประมาณนี้แล้วก็เอาอุปกรณ์เราใส่ในกล่องแล้วก็เดินทางนะคะก็ค่อนข้างที่จะสะดวกต่อการเดินทางนะคะอันนี้คือความต่างระหว่างเมียหนึ่งกับเมียสองส่วนเรื่องของการเปลี่ยนหัวแปรงก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะคะต่อมาก็จะมาเป็นเมียสามหรือว่าเมียอาเรียเออเมียอาเรีย เมียสามหรืออาเรียเนี่ยมันจะเป็นตัวเดียวกันนะคะคือก่อนหน้านี้เหมือนเขาตั้งชื่อออกมาเป็นอาเรียนะคะแต่ล่าสุดที่โชว์เข้าไปเช็คอยู่ในเว็บไซต์เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นเมียสามนะคะ แล้วมันต่างกันยังไงกับเมียหนึ่งมีเมียหนึ่งเมียสองนะคะก็คือเมียสามเนี่ยจะมีปรับระดับได้สามระดับนะคะก็คือปรับระดับได้มากกว่า รุ่นก่อนๆเท่านั้นเอง แล้วก็ลักษณะของแปรอุปกรณ์นะคะ เขาจะไม่ได้เป็นไซส์นี้แล้วตัวเมียสามหรือว่าอาเรียเนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับตัวผอมกว่านี้แล้วก็สูงยาวกว่านี้นะคะ แต่ว่าเรื่องของการเปลี่ยนเปลี่ยนหัวแปรงก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าต่างกันที่การ ปรับระดับเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เมียสามเนี่ยจะไม่มี จะไม่มีกล่อง travel case ตัวนี้ให้นะคะ ก็จะมีอยู่แค่เมียสองที่มีกล่องตัวนี้ให้นะคะ ส่วนเรื่องหัวแปรงก็คืออย่างที่บอก เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้เราสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนหัวแปรงตามความต้องการของเราได้ตามสภาพผิวว่าเราต้องการที่จะใช้หัวแปรงอะไรคือเราเปลี่ยนได้อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของเมีย เมียก็คือแบบว่าตัวหัวแปรงที่แบบใช้เกี่ยวกับหน้านะคะ ราคาของเมียหนึ่งจะอยู่ปัจจุบันอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ อันนี้คือเช็คในเว็บไซต์ของเขาเลยนะคะ แล้วก็ของเมียสองเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ แล้วก็เมียสามจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ อันนี้ก็ แล้วแต่ความต้องต้องการของแต่ละคนเลยค่ะว่า ต้องการใช้รุ่นไหนอะไรยังไงก็ราคาก็จะอยู่ตามนี้นะคะที่ ยู เอส อาจจะถูกกว่าแต่ว่าโชว์โชว์ของที่นอร์เวย์ราคาเมียสองที่เช็คอยู่ตอนนี้คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า โครนนะคะที่เว็บไซต์ของร้าน kicks นะคะส่วนของทางเมืองไทยนะคะจะอยู่ที่ หกพันสองร้อย บาทที่ Sephora Thailand นะคะที่โชว์ทราบมานะคะอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ เกี่ยวกับหน้านะคะ ต่อมาเขาก็จะมีรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่ชื่อว่ารุ่น plus นะคะที่เป็น Face and Body ก็คือเจ้าหัวเดียวเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปรง ซึ่งเป็นแปรงที่สามารถใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ทั้งตัวนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนอีกเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่า คุณคิดว่าคุณแบบทำความสะอาดหน้าอย่างเดียว แล้วอยากจะทำความสะอาดตัวด้วย ก็สามารถที่จะซื้อแบบเป็นรุ่น plus มาใช้ก็ได้ก็แล้วแต่ความต้องการนะคะแล้วอีกรุ่นหนึ่งที่เขาผลิตออกมาก็คือจะเป็นรุ่น Radiance นะคะ จะเป็นรุ่นที่เน้น ทำให้แบบผิวหน้าสว่างกระจ่างใสสำหรับคนที่ชอบให้แบบ ผิวสว่างสว่างผิวขาว ผิวใสอะไรประมาณนี้นะคะ ก็รุ่น Radiance จะเน้นจุดนี้โดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ Pedi Pedi ก็จะเป็นตัวหัวที่ทำความสะอาด เท้าโดยเฉพาะนะคะ เป็นเฉพาะจุดละ แล้วก็จะเป็น Opal Opal นี่จะเป็น ตัวที่มาทำความสะอาดแบบ ใต้ตาเป็นใต้ตา corrector อะไรประมาณนี้ซึ่งซึ่งโดยหลักๆเชื่อว่ามันก็ <laughs> นะก็แล้วแต่ว่าใครต้องการที่จะทำความสะอาดเฉพาะจุดอะไรยังไงตรงไหน แต่ว่า สำหรับโชว์แล้วเนี่ยโชว์ว่าหัวที่ สำคัญที่สุด หรือว่า need เอ่อ เออแบบจำเป็นมากที่สุดในบรรดาหัวที่เขาผลิตออกมาเนี่ยโชว่าตัวที่แบบใช้สำหรับ face หรือว่าหน้าเนี่ยน่าจะแบบ จำเป็นมากที่สุด เพราะว่าเราใช่ไหมคะแต่งหน้ามีสิ่งสกปรกเอ่อตาม เขาเรียกว่าอะไรแต่งหน้าทุกวัน แล้วก็เราเติมสิ่งสกปรกลงไปบนหน้าเราก็ควรจะทำความสะอาดหน้าแบบให้ดีให้ล้ำลึกก็หัวตัว ที่ใช้กับหน้าเนี่ยจะจะจำเป็นที่สุด ถามว่าเรื่องตัวเรื่องเท้าเรื่องอะไรเนี่ยจำเป็นหรือเปล่าก็โดยส่วนตัวของโชแล้วโชคิดว่ายังไม่จำเป็น เพราะว่า สำหรับการทำความสะอาดตัวเนี่ยโชมีสครับหรือว่ามีตัวขัดผิวที่แบบที่ใช้ดีอยู่แล้วเนี่ยโชคงไม่ต้องไปจำเป็นที่ต้องไปซื้อแปรง Clarisonic มาทำความสะอาดเพิ่มเติม ก็อาจจะยังไม่จำเป็นสำหรับโชนะคะ ก็แต่ว่าตัวผิวหน้านี่โชโอเคนะคะ ก็ผ่านไปนะคะสำหรับตัว อุปกรณ์หรือว่าตัวเครื่องนะคะก็จะมาพูดถึงในเรื่องของของหัวแปรงนะคะ เพราะว่าเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ ตัวเครื่องเนี่ยเขาก็จะเหมือน standard มา แต่ว่าตัวหัวแปรงเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนแล้วก็ใช้ตามสภาพเลือกตามสภาพผิวของเราได้เลย มันคือมันสามารถเปิดออกมาได้ในลักษณะประมาณอย่างนี้นะคะ เปิดออกมาก็หน้าตาประมาณอย่างนี้แหละนะหัวหัวแปรงเขาก็จะเป็นถ้าเป็นรุ่นเมียนะคะเขาจะเป็นหัวแปรงที่มาตรฐานไซส์เซยจะเท่ากัน แต่ว่าจะต่างกันที่ขนของแปรงเท่านั้นเองนะคะ ก็มีหัวแปรงนี่มีประเภทอะไรบ้างเขาก็จะแยกตาม เอ่อ concern เลยค่ะว่าเราแบบ เป็นเป็นต้องการเน้นเรื่องอะไร มากกว่านะคะ แต่ว่าที่โชว์เอาข้อมูลมาในวันนี้โชว์ก็จะเอามาแบบคร่าวๆก็แล้วกันนะคะว่า คนผิวธรรมดาควรใช้แปรงแบบไหน นะคะ ผิวแห้งควรใช้แปรงแบบไหน หรือว่าผิวมันควรจะ มีผิวแปรงแบบไหนที่เหมาะกับสภาพผิวอะไรดีกว่าอย่างนี้เนาะนะคะ ก็ที่จดมาวันนี้มีเจ็ดหัวแปรงนะคะ หัวแปรงแรกก็คือตัว normal normal นี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นคนที่แบบมีไม่ได้ผิวที่ไม่ได้มีปัญหาอะไร ไม่ได้มีปัญหาสิว ไม่ได้มีปัญหาแบบว่ารูขุมขนกว้างหรืออะไรก็คือเป็นผิวธรรมดาเนี่ยสามารถใช้แปรง normal ได้ก็คือเป็นของสำหรับเหมาะสำหรับผิวธรรมดานั้นหัวแปรงต่อมาก็จะเป็นหัวแปรง Deep Pore นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวแปรงที่เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างนะคะ หัวต่อมาคือหัว Acne Cleansing นะคะ ก็คือจะเป็น หัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับคนที่มีปัญหา สิวอักเสบเยอะนะคะ ก็ ใครที่มีสภาพผิวที่แบบว่าเป็นสิวอักเสบเยอะเนี่ยเลือกใช้หัวแปรงนี้ก็จะเหมาะที่สุดนะคะ หัวถัดมาจะเป็นหัว Radiance หัว Radiance ก็จะเน้นในเรื่องของผิวสว่างกระจ่างใส หัวถัดมาจะเป็นหัว Delicate อันนี้จะเหมาะสำหรับสาวผิวแห้ง ซึ่งหัวเนี้ยจะเหมาะกับโชนะคะ เพราะว่าโชเป็นคนผิวแห้ง หัวต่อมาก็จะเป็นหัว Sensitive นะคะ อันชื่ออันนี้ก็คือบอกแบบว่าตรงตรงตรงไปเลยนะว่าเออใครที่มีผิวที่แบบค่อนข้างแพ้ง่ายหรือว่าผิว sensitive เนี่ยใช้หัวแปรงนี้ก็จะดีนะคะ เหมาะสำหรับทุกสภาพผิว แต่ว่าเป็นผิวที่ sensitive ใช้ได้หมด ผิวแห้งแล้ว sensitive ก็ได้ หรือผิวมันแล้ว sensitive ก็ได้นะคะ หัวหนึ่งจะเป็นชื่อว่าหัวแคชเมียร์ แคชเมียร์เนี่ยจะมีลักษณะของขนที่แบบเป็นสอง layer คือจะมีขนยาวขนสั้น เอ่อโชว์ไม่เคยเห็นหน้าตาจริงๆของมัน แต่ว่าถ้าให้โชว์เปรียบเทียบนะ มันน่าจะแบบคล้ายๆกับ แปรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แปรงไฟเบอร์ที่มี ขนยาวกับขนสั้นแบบผสมกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเวลาทำความสะอาดหน้ามันก็จะทำความสะอาดหน้าได้ล้ำลึก ซึ่งแปรงตัวนี้เขาก็เคลมออกมานะคะว่าใช้ใช้สำหรับได้ full face ก็คือแบบใช้ได้ทั่วหน้า เพราะว่า ขนแปรงของเขาแบบมัน layer แล้วก็ จากความรู้สึกของโชว์เท่าที่มองเข้าไปที่แปรงนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแบบ ดูเหมือนจะนุ่มพอสมควรนี่แหละค่ะก็คือเป็นแปรงทั้งหมดที่เขามีอยู่บนเว็บไซต์ตอนนี้นะคะ เท่าที่โชว์จดออกมาได้นะคะ ก็ไปดูกันว่าแต่ละคนมี มีสภาพเขาเรียกว่าอะไรมีผิวหน้ามีปัญหาตรงไหนนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะเน้นจุดไหนเป็นพิเศษคือ concern อะไรเป็นพิเศษก็เลือกหัวแปรงที่แบบ เหมาะกับตัวเองนะคะ อย่างโชเองโชเป็นคนผิวแห้ง หัวแปรงที่เหมาะที่สุดก็น่าจะเป็นตัว Delicate มาพูดถึงวิธีการใช้งานกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าไอ้เจ้าอุปกรณ์อ้วนๆกลมๆหน้าตาอย่างนี้มันใช้งานยังไงนะคะ ใช้งานนี้ไม่ยากเลยนะคะ ก็คือเวลาที่เราจะทำทำความสะอาดผิวหน้านะคะ เขาก็แนะนำออกมาว่าให้เราอะ ทำหน้าให้เปียกก่อน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่แบบไม่ต้องเปียกแบบโชกนะคะ ก็คือแค่เอาแบบเอาหน้าแตะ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 ให้รู้สึกว่าหน้ามันไม่แห้งก่อนนะคะ หลังจากนั้นหัวแปรงตรงนี้ก็เอาไปเอ่อ เขาเรียกว่าจุ่มน้ำทำให้มันเปียกนะคะ แล้ววิธีการของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน บางคนเอ่อก็จะสามารถเอาโฟมถูโฟมขึ้นไปบนหน้าก่อนก็ได้แล้วค่อยเปิดเครื่องนะคะ หรือจะบีบเอาอุปกรณ์ผลิตภัณฑ์ลงใส่หัวแปรงก่อนก็ได้แล้วค่อยถู นะคะ แต่โดยวิธีการของโชแล้วเนี่ย ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทำความสะอาดเนี่ยของโชจะใช้เป็นแบบลักษณะแบบเจลนะคะ ซึ่งแบบเจลเนี่ยมันเหมือนจะเป็นเนื้อเจลใช่ไหมคะ แล้วเวลาที่เรา ถูขึ้นไปบนหน้าเนี่ยมันก็ มันเสียเวลาโชก็เลยเออบีบเจลอะค่ะ เอ่อเจลล้างหน้าเนี่ยใส่บนหัวแปรงก่อนนะคะ เสร็จแล้วโชก็จะใช้นิ้ว เอ่อวนนิดนึงเพื่อให้เขาเกิดฟองขึ้นมาก่อนเหมือน warm ผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะ แล้วโชค่อยกดเปิดแล้วก็ถูที่บริเวณหน้านะคะ ในการทำความสะอาดหน้าเนี่ยอุปกรณ์ตัวนี้เขาจะจำกัดเวลาให้เราอัตโนมัติก็คือ รวมแล้วน่าจะประมาณ หนึ่งนาทีนะคะ ก็กดเปิดที่บริเวณปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะคะ เครื่องก็จะทำงานนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าอย่างของโชน่ะมันเป็นรุ่น Mia ทูเนี่ยถ้าต้องการปรับระดับก็จะอยู่ปุ่มบนนี้นะคะ ก็ปรับได้ แต่ถามว่า ตั้งแต่ใช้มาเนี่ยโชยังไม่เคยปรับระดับเลย คือเขาเปิดให้ระดับไหนโชก็ใช้ระดับนั้นนะคะ ยังไม่เคยลองแบบปรับระดับนะคะ ก็ เปิดกดกดปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะคะ เริ่มต้นเขาก็จะทำงานเครื่องไอตัวที่หมุนเนี่ยคือจะถ้าสาวๆสังเกตตัวสีดำนะคะ มันจะหัวแปรงเนี่ยมันจะมีสอง สอง สองอะไรสองเลเอ่อ นั่นแหละนอกกับในนะคะ สองส่วนเออส่วนนอกเนี่ยเขาจะไม่ได้เคลื่อนไหวค่ะ ส่วนที่เคลื่อนไหวคือจะเป็นส่วนนี้ที่มันมีที่เขาบอกว่าหมุนแบบสามร้อย สามร้อยเอ่อรอบต่อวินาทีอะไรเงี้ยคือตรงจุดตรงกลางตรงนี้นะคะ หลังจากเส้นสีดำตรงนี้เข้าไปนะคะ ที่เขาจะหมุนสามร้อยรอบต่อวินาที หมุนเพื่อทำความสะอาดนะคะ ก็ตรงนี้เขาจะเคลื่อนไหว แล้วก็เราก็แค่วางลงไปบนหน้านะคะ แล้วหลังจากนั้นก็แค่แบบวนเป็นวงกลมนะคะ ลักษณะ อย่างนี้นะคะ เพื่อให้แบบแปรงช่วยให้แปรงเขาทำความสะอาดแบบ ได้ดีนะคะ ก็บริเวณหน้าผากเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะคะ แล้วเครื่องเขาจะเตือนปึ๊บปึ๊บเหมือนจะมีเสียงเตือนนะคะ พอ <coughs> ผ่านไป ยี่สิบ วินาทีก็ผ่านลงมาที่จมูกส่วน T-zone นะคะ ตรงนี้ อีก ยี่สิบ วินาทีนะคะ แล้วก็มาข้างแก้มตรงนี้ สิบ วินาที แล้วก็ตรงนี้ สิบ วินาที คือเขาจะมีเสียงเตือนให้ หลังจากนั้นเครื่องก็จะหยุดอัตโนมัตินะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เราก็แค่แบบล้างน่งล้างหน้าปกตินะคะ แต่ว่าก่อนที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เครื่องตัวนี้นะคะ วิธีการของโชโชก็จะล้างเครื่องสำอางออกหมดก่อน ล้างมาสคาร่าใช้ cleansing oil หรือ cleansing milk อะไรก็ตามแต่ล้างเครื่องสำอางออกไปหมดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใช้ Clarisonic ตัวนี้ล้างแบบทำความสะอาดด้วยเจลล้างหน้าอีกทีหนึ่งนะ หลังจากนั้นสิ่งที่เราจะเห็นอยู่ในหัวแปรงเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีคราบสิ่งสกปรกทั้งหลายแหล่คราบรองพื้นคราบแป้งอะไรต่างๆติดออกมาอยู่ที่หัวแปรงแบบคือเห็นได้อย่างแบบชัดเจนเลยนะคะ เอ่อสิ่งหนึ่งที่โชว์สังเกตเห็นได้นะคะ คือถ้าวันไหนโชว์แบบ ลงรองพื้น เยอะแล้วก็หนานะคะ แล้วก็เอ่อทำความสะอาดหน้าด้วย cleansing milk ได้ไม่ดีเนี่ย รอบแรกที่โชว์ใช้เจ้า Clarisonic เนี่ย โชว์คือผลิตภัณฑ์ที่บีบลงไปเนี่ยมันมันเท่าเดิมนะคะ แต่รู้สึกได้เลยว่า เอ่อทำความสะอาดแค่รอบเดียวอ่ะมันยังไม่สะอาดไม่หมด ขนาดเจ้าตัว Clarisonic ตัวนี้นะ เพราะว่า หนึ่ง ฟองเกิดน้อยมาก สอง ไอตัวหัวแปรงนี่แบบเหลืองเป็นสีรองพื้นเลยอะโชก็เลยเอ้ยไม่ได้แล้วรอบเดียวไม่พอคือต้องล้าง แล้วก็ทำความสะอาดใหม่อีกรอบหนึ่งถึง ถึงจะเห็นว่าเออเออตัวฟองตัวฟองของเจลล้างหน้าเนี่ยมันเป็นสีขาวแล้วก็มีฟองเกิดเยอะๆอะไรประมาณเนี้ย เอ่อ นึกออกใช่ไหมคะเวลาที่เราล้างหน้าแล้วหน้ามันแบบ เอ่อรองพื้นมันจะมีพวกคราบมันคราบอะไรประมาณเนี้ยเวลาที่เราใช้เอ่อเจลล้างหน้าเนี่ยคือถ้าฟองมันเกิดไม่เยอะเนี่ยแสดงว่าหน้ามันสกปรกนะคะมันยังแบบ ผลิตภัณฑ์มันยังเอ่อเขาเรียกว่าอะไรสิ่งสกปรกมันยังออกมาไม่หมดอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเจลล้างหน้าเกิดฟองเยอะๆเนี่ยมีฟองขึ้นเยอะแล้วเนี่ยแสดงว่าสะอาดแล้วนะคะบางวันถ้าโชว์รู้สึกว่าเออมันยังไม่สะอาดโชว์ก็ใช้สองครั้งนะคะแล้วก็ เออหรือบางวันถ้าแบบไม่ได้ลงรองพื้นเยอะอะไรมากมายก็ครั้งเดียวก็สะอาดแล้วนะคะก็เท่านั้นเองนะคะมาถึงการดูแลรักษาเครื่องหรือว่ารักษาเจ้าอุปกรณ์ตรงนี้กันดีกว่านะคะก็หลังจากที่เราเอ่อล้างทำความสะอาดหน้าของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเอ่อเราก็ควรจะล้างเจ้าหัวแปรงตรงนี้ให้สะอาดอีกเหมือนกันแล้วก็ควรจะผึ่งลมให้มันให้มันแห้งนะคะก่อนที่เราจะใส่ฝาตรงนี้เข้าไปนะคะจริงๆตรงนี้เขามีฝาให้ก็คือแบบจะมีรูให้ด้วยรูแบบว่า อย่างเงี้ยให้คอยแบบระบาย ระบายลมให้มันไม่อับไม่ชื้นเพราะว่าถ้าเราปิดไปเลยเนี่ยมันถ้าหัวแปรงมันมันยังไม่มันยังไม่แห้งอะค่ะมันก็อาจจะมีเชื้อราคืออาจจะอับอะไรประมาณนี้ก็เหมือนแปรงสีฟันเราอะนะคะก็ ก็ควรจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรปล่อยให้มันแห้งก่อนแล้วค่อยปิดฝาหรือเอาใส่กล่องนะคะก็วิธีการของโชโชก็แค่ เอ่อล้างกับมือในลักษณะวนกับน้ำเปิดน้ำแล้วก็วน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 ทำความสะอาดแล้วก็ สะเด็ดน้ำออกในลักษณะประมาณอย่างนี้นะคะสะเด็ดน้ำออกซะก่อนแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ก่อนสักประมาณแบบ สองสามชั่วโมงเนี่ยที่เรารู้สึกพอรู้สึกว่าเขาแห้งแล้วก็ค่อยปิดฝาตรงนี้เข้าไปนะคะ ปิดฝาแล้วก็เอาใส่กล่องนะคะก็อันนี้ก็คือเป็นวิธีการดูแล ตัวตัวเครื่องสำหรับหัวแปรงนะคะก็คือแนะนำว่าควรจะเปลี่ยนทุกๆสามเดือนนะคะก็เอ่อเนาะอย่างที่บอกก็คือหัวแปรงตัวนี้มันคล้ายๆกับ ขนแปรงสีฟันของเราอะค่ะแปรงสีฟันของเราธรรมดาทั่วไปคุณหมอก็แนะนำให้เปลี่ยนสามเดือนเจ้าตัวนี้ก็เหมือนกันคือมันคือถ้าทิ้งไว้นานมามันจะเก็บมันจะมีมันจะเก็บเชื้อโรคเอาไว้อะค่ะเราก็ควรจะแบบเออเปลี่ยนการใช้งานแบบทุกๆสามเดือนควรจะเปลี่ยนหัวแปรงนะคะ แล้วก็การดูแลรักษาก็ไม่มีอะไรอะค่ะคือแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ได้เออแล้วแต่การใช้งานนะคะถ้าเกิดว่าใช้เอ่ออย่างของโชเนี่ยจากการที่โชแบบทดลองใช้ก็คือได้มาสองอาทิตย์แล้วโชใช้วันละหนึ่งครั้งแต่ว่าครั้งแต่ว่าครั้งหนึ่งอะโชใช้สองรอบนะคะประมาณเนาะก็คือ แบตเตอรี่ก็อยู่ได้ถึงประมาณสองอาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์ครึ่งอะไรประมาณเนี้ยแล้วเวลาชาร์จตอนที่ได้เครื่องมาใหม่ๆนะคะก็ ชาร์จไปเลย อย่าเพิ่งรีบใช้นะคะ ได้เครื่องมาชาร์จก่อนนะคะ ควรจะชาร์จก่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ถึงค่อยเริ่มใช้นะคะ แล้วก็ใช้ใช้ใช้พอแบตมันใกล้จะหมดเนี่ย แสงไฟที่อยู่รอบๆตรงนี้มันจะกระ กระพริบนะคะ คือมันจะวาบวาบ คือมันจะกระพริบให้เราทราบว่าเออแบตเตอรี่อ่อนแล้วนะ แล้วถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่มันจะหมดจริงๆ พอเราเกิดกดตรงปุ่ม power เนี่ยมันกึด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 คือมันจะไม่ทำงานละ มันแบบแบตไม่มีแล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ต้องชาร์จ แล้วเวลาชาร์จครั้งหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงจะกลับมาใช้ได้อีกนะคะ นะคะ ก็อันนี้ก็คือเป็นการชาร์จแบตคร่าวๆทั่วไป Clarisonic ตัวนี้เนี่ยเขาจะเขาเรียกว่าอะไร แบตเตอรี่เขาจะ built in นะคะ ฉะนั้นเวลาที่เราจะชาร์จแบต เดี๋ยวโชว์จะเอาตัวที่ชาร์จแบตออกมาให้ดู เวลาที่เราจะชาร์จแบตเนี่ยเขาจะมีสายชาร์จมาให้ต่างหากนะคะ ก็ลักษณะก็คือเขาจะเป็นหัวไอ้เจ้ากลมๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแม่เหล็กอะค่ะ ก็เอาแค่แตะ ตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็เสียบกับไฟฟ้า ธรรมดาทั่วไปนะคะ ซึ่งไฟที่เขาใช้สามารถใช้ได้เนี่ย เอ่อมันตั้งแต่ หนึ่งร้อย ไปจนถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะคะ ก็ ไฟบ้านทั่วๆไปใช้ได้หมดนะคะเอ่อถ้าซื้อก็แต่ว่าหัวหัวหัวแปรงเนี่ย <laughs> หัวแปรงว่ะหัวปลั๊กเนี่ยมันอาจจะแล้วแต่ว่าเราซื้อที่ประเทศไหนแล้วก็ปลั๊กเป็นยังไงนะคะ ก็เอ่ออย่างของนอร์เวย์มันจะเป็นลักษณะสองสองขาหัวกลมนะคะ ก็จะ แต่ละประเทศจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็แค่นี้เองวิธีการใช้ก็อย่างอื่นมีอะไรอีกไหมอ่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเองก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นอุปกรณ์ที่ดูแลยากอะไร ก็สิ่งที่สำคัญก็คือจะเป็นเรื่องหัวแปรงนี่แหละค่ะ ที่เราจะต้องหมั่นทำดูแลความสะอาดอย่างดี อย่าให้มันอับให้มันชื้น หรือว่าให้มันแบบว่ามีสิ่งสกปรกเข้าไปอยู่ติด อยู่ในหัวแปรงนะคะ แล้วก็เอ่อเรื่องของมอเตอร์นะคะ ก็อันนี้โชว์ได้รับคำแนะนำมาจาก ที เค อีกทีนึงนะคะ ว่าเวลาที่เราใช้กันหน้าเราไม่จำเป็นจะต้องกดแรงๆนะคะ ไม่ต้องกดแรงๆ ก็คือแบบแค่แตะเบาๆเขาก็แบบ เขาเขาเรียกว่าอะไรแค่วางไปบน บนหน้าเฉยๆก็พอ แล้วก็แค่ เอ่อวนให้เป็นวงกลม คือไม่ต้องมีแรงกดอะไร เพราะว่าเครื่องของเขาทำงานทำงานเองอยู่แล้วนะคะ ซึ่งโชก็ เห็นด้วยนะคะว่าว่าไม่จำเป็นจะต้องไปกด เพราะว่าแปรงเขาทำงานของเขาได้เองอยู่แล้ว เราก็แค่วางไว้บนหน้าแล้วก็ให้ปล่อยให้เขาทำงานไปนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็คือเป็นการรีวิวเจ้าแปรง Clarisonic ตัวนี้ของโชนะคะ คิดว่าข้อมูลที่เอามาพูดในวันนี้เนี่ยน่าจะน่าจะครบนะ น่าจะครบทุกอย่างตามที่แบบสาวๆแบบอยากจะทราบ หรือว่าถ้าโชตกหล่นอะไรยังไงก็คอมเมนต์ถามเข้ามาเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวโชหาข้อมูลเพิ่มเติมให้นะคะ ก็โดยรวมแล้วออชอบพอสมควรนะคะจากก็กับแปรง Clarisonic ตรงนี้นะคะ ชอบตรงที่ว่าเเขาช่วยทำความสะอาดผิวหน้าเราได้ดี คือโชว์รู้สึกได้นะคะ ก็คือหลังจากที่ใช้ไปแล้วเนี่ย รู้สึกได้ถึงความแตกต่างว่าการใช้แปรงทำความสะอาดกับการใช้มือทำความสะอาดมันต่างกัน คือหลังจากที่เราจะใช้ Clarisonic ตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ย เอ่อโชรู้สึกว่าเหมือนเราเพิ่งจะไปขัดหน้ามาแต่จริงๆ เขาเรียกความรู้สึกมันจะคล้ายๆกันนะคะ คือคือตอนที่เราขัดหน้ามาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าลื่น ผิวมันจะลื่นนุ่มใช่ไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกันมันจะแบบมันจะลื่นลื่นนุ่มๆแล้ว เอ่อสำหรับโชเองที่โชเป็นคนผิวแห้งเนี่ย เอ่อถ้าเปรียบเทียบกับการใช้เจลล้างหน้าล้างกับมือเนี่ยเอ่อเจลล้างหน้าบางตัวยังทำให้รู้สึกว่าแห้งตึงด้วยซ้ำไป แต่ว่าไอ้เจ้าตัว Clarisonic ตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ทำให้โชรู้สึกว่าผิวหน้ามันแห้งหรือว่ามันตึงอะไร มันก็คือเหมือนจับเข้าไปแล้วดูเหมือนเหมือนเหมือนมันสะอาดปกติดูเหมือนมันจะไม่หลงเหลือแบบคราบสิ่งสกปรกอยู่บนหน้าแล้ว เพราะว่าความความรู้สึกสัมผัสมันจะต่างกันนะคะ ก็เอ่อยังไงก็ลองดูแล้วกันเนาะข้างนี้ล้างกับมือแล้วข้างนี้ล้างกับ Clarisonic แล้วลองเอามือแบบ สัมผัสดูก็ก็ก็จะรู้ว่าเออมันมันมันต่างอะไรประมาณแรกที่ก่อนที่จะซื้อเนี่ย ที่ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อแบบ นานมากเนี่ยเพราะว่ากลัวนะคะ เพราะว่าเป็นคนผิวแห้งแล้วก็กลัวว่าไอไอไอลักษณะเอาแปรงลักษณะอย่างนี้มามาถูที่หน้าแล้วมันจะทำให้หน้าเกิดระคายเคืองหรือว่าเจ็บหน้าหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าพอเอามาใช้จริงๆแล้วก็ไม่มีความรู้สึกแบบนั้นเลย คือขนแปรงเขาค่อนข้างที่จะนุ่มอะค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งพอด้วยความที่เขาเคลื่อนไหวแบบสามร้อย สามร้อยครั้งต่อวินาทีอะความรู้สึกมันเหมือนโดนนวดหน้าไปด้วยนะคะ เหมือนทำความสะอาดหน้าแล้วก็นวดหน้าไปในเวลาเดียวกันนะคะ ก็ เป็นเป็นอุปกรณ์ที่แบบว่าเออใช้แล้วชอบใช้แล้วประทับใจพอสมควร ส่วนผลลัพธ์นะคะ ต้องขออนุญาต ใช้ไปนานๆนะคะ เพราะว่า คือเขาไม่ใช่ตัวบำรุงอะค่ะ คือเขาเป็นแค่ทำความสะอาด ฉะนั้นสิ่งที่โชคาดหวังก็คือคาดหวังว่า เราทำความสะอาดหน้าได้ดีแล้วนะคะ เราก็คาดหวังว่าเราจะมีสิวเสี้ยนหรือว่าสิวอุดตันน้อยลง แต่ว่าจากที่โชว์ใช้มาเนี่ย โชว์ใช้มาแค่สองอาทิตย์นะคะ ฉะนั้นมันจะยังไม่เห็นผลแบบ ภายในสองอาทิตย์หรอก มันจะต้องแบบระยะยาว คือ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเออโชว์มีสิวแบบอุดตันน้อยลง หรือว่ามีสิวเสี้ยนลดน้อยลงเอ่อหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ แต่ว่าโดยเบื้องต้นแล้วเขาทำความสะอาดหน้าโชว์ได้ดี โชว์ชอบพอสมควรนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็เป็นรีวิวของโชว์นะคะ ก็หวังว่าสาวๆคงจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงถ้าเกิดว่ามีข้อสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามด้านล่างได้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Little too old to hit baseballs, little too old to catch footballs.